ถ้าเราใช้มีดทำครัวแบบนี้ตัดไผ่อ่อนเนี่ยมันจะตัดได้ง่ายนะครับเห็นไหมอ่า
โห ผมแค่เดินไปข้างบนแป๊บเดียวนะ นี่
ทุกคนเอาจริงนะ ย่างไก่แบบเนี้ยกับกองไฟขนาดนี้เขาเรียกว่ามีเดียมแร
อืมใช่แล้ว
เขาเรียกว่า
ผมตั้งใจอย่างนั้นแหละ
ไหม้นอกดิบใน มีเดียมแรนะครับ
สลับกันชิมเนาะเอาสลับกันชิมป่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เป็นเจ้าที่ป่าไม้วะ สวัสดีครับเป็นกับผมทอสนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาอยู่ในป่าอีกแล้วนะครับและที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยผมก็มี challenge พิเศษที่จะมาแข่งกันซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็มีเพื่อนๆที่จะมาแข่งในวันนี้ด้วยนะครับผม นี่เลยครับอ่าผู้ท้าชิงทั้งหลายนะครับ เริ่มต้นจากคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อซังนะครับจากช่องเด็กดอยอินดี้นะครับ
โอเคนะครับผมและที่ทุกคนคุ้นชินอยู่แล้วกับไบรอันนะครับผม
สวัสดีครับไบรอันครับผม
แล้วก็คนหลังก็คือ
สวัสดีครับ ผมวิน คนหลงป่านะครับ
อ้าวไม่ใช่วินเบนซินแล้วเหรอ
<laughs> อ๋อ นี่คือชื่อกลางที่เราเรียกกัน
อ่าวินเบนซินคนหลงป่านะครับผมโอเคนะเราทั้งสี่คนวันนี้เราจะมาแข่งทำอาหารกันโดยที่เรามีงบให้คนละ
ห้าสิบบาท
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ลบศูนย์ไปสามตัว
เรียบร้อย
คนละห้าสิบบาทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อวัตถุดิบ เราว่าแต่ละคนจะซื้ออะไรบ้างเราไปลุยกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงร้านค้าที่เราจะซื้อของกันแล้วด้วยงบคนละ ห้าพัน บาทนะครับโอเค ห้าพัน บาทนะอ่ะได้ไป
มานะ
อ่าคุณวินครับคุณจานฮะ
ครับแล้วใช้ไงหมดแล้วเนี่ย
งบคนละห้าพันนะอย่าเกินนะครับแต่ว่า อ่าขาดได้ โอเคเราไปซื้อกันครับผมไป
ไปอะไร ตอนนี้ผมกำลังดูเนื้อนะครับ ว่าจะซื้อได้เนื้ออะไรบ้างกำลังดูน่องไก่อยู่นะฮะเขาบอกว่า ขีดละสิบบาท ขีดละสิบบาทแล้วก็เราก็มี อันนี้ด้วยนะครับเป็นรสดีห้าบาทเองนะครับ ก็รวมกับน่องก็เป็นสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเหลือห้าบาทเราจะซื้อผักชีนะครับน่าจะเป็นผักชีหรือไม่ก็พริกนะฮะ ผมน่าจะคิดได้แค่นี้
ตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็เลือกซื้อวัตถุดิบของตัวเองนะครับในงบห้าสิบบาท อ่าจากที่ดูแล้วนะแต่ละคนจะเป็นเนื้อฉะนั้นแล้วผมจะเลือกเป็นบะหมี่นะครับมันมีหลายยี่ห้อหลายรสชาตินะครับทั้งแห้งทั้งแบบน้ำเนาะ อ่าผมคิดว่าผมจะเอานี่เลย แบบแห้งนะครับอ่า แต่ไม่แน่ใจว่าซองละเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะหยิบไปสองซองก่อนเนาะถ้าหากว่าราคามันเกินอ่ะผมค่อยออกนะครับเพราะงบเราจำกัดมาก โอเค เดี๋ยวซองเดี๋ยวไปหาดูต่อนะจะมีหรือเปล่านะ อ่าเมื่อกี้ผมถามแม่ค้าแล้วนะครับบอกว่าซองละสามสิบเอ้ยซองละสิบห้าบาทซึ่งตอนเนี้ยผมมีสองซองเท่ากับว่าผมใช้งบไปแล้วสามสิบบาทนะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกองไฟนะครับ นี่ ไม้ขีดไฟ มันจะช่วยได้ในการก่อไฟนะครับถ้าเราซื้อไฟแช็กมันห้าบาทมันจะแพงไป save งบที่สุดนะครับนี่เลย
ตอนนี้ผมก็ได้น่องไก่ไปแล้วนะครับเอ่อประมาณสี่ขีดเนาะประมาณสี่สิบบาทนะครับ เหลืออีกสิบบาท ว่าเดี๋ยว จะซื้ออันนี้อีกช่อหนึ่งก็น่าจะประมาณสิบบาท ก็ ครบห้าสิบบาทพอดี
ของเรารวมหมดสี่สี่สามบาทจ้า
สี่สิบโอ้ขาดอีกเหลืออีกเจ็ดบาทนะครับเราต้องไปหาดู
เอาเลยเอา
ว่า มีอะไรบ้างที่สามารถซื้อได้ นี่นะ ที่เหลือผมมาแค่นี้ห้าบาท ไป
ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อไฟแช็กมาอีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่าราคามันไม่ใช่ห้าบาทตอนนี้มัน แปดบาทละก็เลยคืนแม่ค้าไปไปครับไปหาต่อห้าบาท
ค่ะ
อ่า
จ้า
เป็นไงห้าสิบบาทพอดีเป๊ะ
เอออันนี้ลองดูดิ
แต่ว่า ได้แค่สามอย่างพอแล้วแค่นี้
นี่ต้นหอมผักชีนะครับก็ห้าบาท แล้วก็ไฟเออไม่ขีดไฟเนี่ยห้าบาทนะครับรวมถึง
อันนี้ห้าบาท
อ่าผักกาดก็ห้าบาทก็รวมๆแล้ว ประมาณเกือบห้าสิบบาทนะประมาณสี่สิบเก้าโอเคเดี๋ยวเรามาคิดตังค์เลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวให้พี่คิดเนาะว่าราคาเท่าไหร่ไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ
สิบห้าอันนี้สามสี่สี่สี่ห้า
สามสิบละ
สี่สี่ห้าเอง
สี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับอีกห้าบาทโอเค
ใช่ ห้าบาทเอา
ห้าบาท อ่าเอาพริกสดดีกว่าได้ไหมครับ ทั้งหมดนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับทุกคนอ่านี่ห้าบาทเนาะ
อืม
อันนี้ห้าบาทอันนี้หกบาทห้าบาท
ให้ไปห้าบาทหมดเลย
อันนี้ก็ห้าบาทเหมือนกันโอ้ยไม่พี่เขาบอกว่าให้ไปห้าบาทหมดเลย ก็เลยห้าสิบบาทพอดีนะครับ สำหรับเมนู บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนอื่นว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งบเท่าไหร่นะครับ
น่องไก่ น่อง
น่องไก่สามสิบบาท
สามสิบแล้วก็ผักสลัดสิบบาท
ใช่จ้ะอันนี้ ตะกี้สี่บาทนะ สี่บาทก็ไม่ถูกสี่สิบเก้าบาท
เก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้แต่ละคนก็ซื้อมาแล้วเนาะมาดูว่าเราจะรังสรรค์เมนูอะไรบ้างด้วยงบห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวเราก็แยกย้ายเลยนะ
โอเค
หาทำเลที่เราจะทำกันเลยไปก่อนที่ฝนจะตกนะ
ไป
เฮ้ย let's go
นี่ครับทุกคนดูมีดผมนะในการมารังสรรค์เมนูวันนี้นะครับ อ่ะจะใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะในการประกอบอาหารนะโอ้โห อย่างน้อยก็ยังมีมีดนะ
เมนูของผมในวันนี้น่าจะเป็นไก่ย่างนะครับ ก็เป็นน่องไก่ที่ผมซื้อมานั่นแหละน่องละสี่สิบนะครับ เป็นไก่ย่างแล้วก็ทาด้วยรสดีนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็หาฟืนเริ่มได้ เยอะละถึงมันจะชื้นไปหน่อยแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะสามารถก่อติดได้นะครับ เรากลับกันไปที่ฐานกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะผมก่อไฟได้เลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทีมอื่นเขาก่อไฟได้ยัง โอเคผมได้ก่อนแล้วคนแรกเลย
ทุกคนครับผม คิดว่าผมลืมอะไรไปบางอย่างนะ ตั้งแต่ตอนที่ซื้อของละผมลืม ซื้ออุปกรณ์ก่อไฟมานะครับ ซวยแล้วนะ แล้วเราจะก่อไฟยังไงเนี่ย เดี๋ยว ผมนึกวิธีหนึ่งออก ผมจะเอาน้ำเนี่ย ไปแลกกับ ไฟแช็ก นะครับเอาไปให้คนที่มีไฟแช็กดื่มสักนิดนึงนะแล้วเราก็จะได้ไฟแช็กมาก่อไฟ
ยังไงครับอาจารย์
พี่ไม่ได้เอาไฟแช็กมาว่ะซวยละ เอ็งมีไฟแช็กใช่ไหม
มีแต่ว่า พี่ต้องมีอะไรนะแรก
อืมพี่เอาน้ำพี่แลกได้ปะ
โอ้โหได้เลย
เอ็ง อ่ะเอ็งกินน้ำพี่สักหน่อยนึง
ได้ได้ได้ตอนนี้กำลังหิวน้ำเลย
อืม
อืม
เอาเยอะหน่อยเอาเยอะหน่อย ไฟแช็ก แปดบาทเลยนะครับไฟแช็ก ซึ่งตังเราไม่พอแน่ๆ
โอ้โห มีดทำครัวแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าเรามาตัดไผ่แก่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากครับที่มันจะตัดขาดได้ และหน้าฟันจะเสียซะก่อนฉะนั้นแล้ว ทางเลือกผมก็คือไผ่ที่มีขนาดอ่อนกว่านะครับ นี่เลย อ่ะ ต้นนี้นะครับเหมือนยังอ่อนอยู่ ซึ่งผมจะเอาใช้ ในการต้มน้ำนะครับผม โอ้โหนี่มาดูว่าตัดได้เปล่านะ โอ้โห อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้มีดทำครัวแบบนี้ตัดไผ่อ่อนเนี่ยมันจะตัดได้ง่ายนะครับเห็นไหมอ่า ก็ต้องเลือกใช้ถูกลักษณะด้วยนะครับ ลำบากจริงแต่ก็ ไม่ยอมแพ้ครับ
เมื่อกี้ทำเลเก่าของผมเนี่ยอยู่ข้างล่าง ซึ่งมันมีน้ำไหลมานะครับผมก็เลย ต้องเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะได้แห้งหน่อยโอ้โหไผ่ก็ชื้นมากเลย โอเค
ข้อจำกัดผมค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีดเราไม่พอผมก็เลยได้แค่มีดเล่มเล็กๆแบบนี้ โอ้การหาฟืนค่อนข้างจะยากเลยครับ แล้วก็หน้าฝนแบบนี้เนี่ย เราต้องเตรียมเชื้อไฟเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ติดนะ โอเคน่าจะเพียงพอละเดี๋ยวผมจะ ใช้ไม้ขีดไฟนะครับ มาก่อไฟ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไม้ขีดไฟ จุดนะครับผม
ตอนนี้คือเราถึงเวลาเราต้องตัดไม้แล้วเพราะว่าผมก่อไฟได้เรียบร้อยแล้วคือเราต้องทำไม้ไผ่เพื่อที่จะต้มน้ำอีกรอบนะครับ จะได้ทำเมนูต่อไปครับ โอเคนี่คือ ที่ผมได้มานะครับ ว่าผมจะทำเมนูอะไร คือตอนนี้ผมก่อไฟเรียบร้อยแล้วต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมมี มาม่า กับไข่หนึ่งฟองนะครับ เมนู มีแค่นี้ ผมจะต้มนะเมนูนี้คือต้มก่อน อ่าเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ โอ้โห โอ้โห หม้อผมไม่น่าพอนะฮะ
โอเคตอนนี้กองไฟผมก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเตรียม ทำเมนูเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะทำเมนูอะไร
หืมคนครับ ผมแค่เดินไปข้างบนแป๊บเดียวนะ นี่ เจอทากนะครับ ทาก ดูดเลือด ป่าชื้นมากนะครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินป่าเนี่ยหนีไม่พ้นไอ้เจ้านี่แน่นอนนะครับ มีเยอะมากนะครับช่วงนี้ เราจะไม่ฆ่ามันนะเราจะปล่อยมันไปนะครับ โอเคนะครับเราก็ปรุงรสเสร็จแล้วก็มาเสียบเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะถือไว้อย่างนี้แหละนะฮะ เพราะว่ามันมีแค่น่องเดียวผมจะทำให้มันอร่อยที่สุดนะครับ ผมจะไม่หนีห่างจากไก่ผมเลยนะฮะ ถือไว้จนกว่าจะสุกนะครับ
โอ้ ร้อน มาครับตอนนี้ของผมเนี่ยก็ รอน้ำเดือดนะครับระหว่างนี้ผมจะพาทุกคนไป ดูว่าเพื่อนๆแต่ละคนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ โอ้โห นี่เรามาเริ่มต้นจากคุณวินเบนซินนะครับ ว้าว นี่อะไรครับเนี่ย
นี่ไว้เตรียมลวกกับมาม่านะครับกับผักนะครับ
อ่ารั่วหรือว่าลวกครับ
ลวด
อ๋อมันลวกแน่ครับถ้าหากว่า
ลวก รั่วแล้ว
ไอ้หม้อเป็นอย่างเงี้ยดูครับ
รั่วแล้วนะครับดูข้างๆครับรั่วรั่วนี่คือรั่วของจริง
รั่วแล้วโอเค ก็เหลือแค่ขั้นตอนการลวกมาเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะครับ เอาละครับตอนนี้เราพบ ผู้ที่ยังก่อไฟไม่ค่อยได้นะครับโอ้โห
<laughs>
ทุกคนเอาจริงนะ ย่างไก่แบบเนี้ยกับกองไฟขนาดนี้เขาเรียกว่ามีเดียมแร
อืมใช่แล้ว
เขาเรียกว่า
ผมตั้งใจอย่างนั้นแหละ
ไม่นอกดิบในมีเดียมแรนะครับโอ้โห
เนี่ยใกล้ใกล้สุกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใกล้สุกแล้วสุดยอดกินกินได้แล้ว
จริงๆจริงๆกินได้แล้วนะจริงอ่ะ กินได้แล้วนะ
ใช่
อืม
จริงกินได้เลยครับ
อย่าบอกว่าของคุณ ซังเนี่ยมีแค่นี้
<sighs> มีแค่นี้
เฮ้ยแต่ทุกคนดูเนื้อเน้นๆนะครับ
เนี่ย เนื้อนะฮะเนื้อเนื้อโปรตีนล้วนๆ
โอ้โห โอเคขอบคุณมากครับสำหรับอาหาร
<laughs>
หยอกครับหยอกโอ้โหแต่คุณต้องเสริมกองไฟนิดนึงนะครับคุณจาน
มีน้อยแต่อร่อยครับตะกี้มันติดละแต่มันก็ดับไปละไปละ
มาเดี๋ยวเราไปดูแบรนด์กันนะครับมาถึงไหนแล้ว นี่ คุณซังครับคุณต้องดูกองไฟแบบนี้เป็นตัวอย่างครับคุณซัง
ตะกี้ของผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่มันมอดหมดแล้วใช่ไหม นี่ต้องกองไฟอย่างนี้นะตอนนี้แบรนด์ถึงไหนแล้วครับผม
ตอนนี้ผมก็เอ่อเตรียม วัตถุดิบแล้วก็เนื้อนะครับที่จะทำเมนูแล้วตอนนี้
โอเคนะครับผมแต่ละคนก็เริ่มขั้นตอนการประกอบอาหารแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
มาเดี๋ยวเรา ไปลุยกันต่อดีกว่าผมก็น่าจะได้ใกล้เดือนละ
เอานะครับทุกคนหลังจากที่ผม นั่งย่างคนเดียวมานานแสนนานผ่านไปเกือบ ชั่วโมง ตอนนี้ไก่ผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟเราก็มอดหมดพอดีนะโอ้มีทากตัวหนึ่งด้วย นี่นะครับทุกคนเห็นทากตัวนี้ไหม เนี่ยเขาอยู่กับผมถึงป่านี้เลยนะ นี่ตัวเล็กๆเนี่ยเอากล้องมาส่องใกล้ๆสิครับตากล้อง นี่นะฮะเป็นทากนะ โอ้โหอันนี้เป็นไก่ ส่วนอันนี้เป็นทาก จะพูดทำไมวะ นี่นะไปเพราะฉะนั้น ของผมไม่น่ามีอะไรละมีแค่น่องตัวเดียวแล้วก็ไปจัดจาน แล้วก็ไปดูกันว่าของใครมันจะ ดูดีแล้วก็อร่อยที่สุดนะครับไป ผมได้ทำการขอร้อง คุณวินนะครับเพื่อที่จะเอาใบผักชีมาแต่งหน้าน่องไก่ผมนะครับ นี่ครับแล้วเขาก็อนุญาตด้วยนะ ต้องขอบคุณวินดีเซลมากๆเลยนะครับเนี่ยทำให้น่องผมนี่ดูสวยขึ้น อ่ะ
โอเคนี่คือเผือกผมนะสุกแล้วคือผมต้องเอาออกมานะครับก่อนที่มันจะไหม้
หือ
โอเคเลยนะครับอุ้ย โอ้โห โห ลุยหมดเลย
โว้ว โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมจะเอามาม่ามาลวกในนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพื้นที่มันเล็กเกินไปนะครับผม เสร็จแล้วผมจะเอามาเทรวมไว้ในนี้ก่อน อ่านี่คือน้ำร้อนที่ผมมีนะครับ แล้วก็ผมจะเอามาวางไว้ในนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันร้อนต่อเนื่องนะ ตอนนี้นะครับอาหารของเราทุกคนนะครับก็เสร็จแล้วและเวลาก็จวนจะค่ำละ เดี๋ยวเราจะมาให้แต่ละคนนะครับรีวิวนะว่ามีชื่ออาหารว่าอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคุณสางก่อนนะครับ นี่เลยคืออะไรครับ
ของผมเนี่ย ผมจะทำแบบว่าไม่ให้มันเสียรูปลักษณ์ของน่องไก่ไปนะครับผมก็เลยใช้งบประมาณที่คุณทอสให้มาเนี่ย ซื้อน่องไก่ได้แค่น่องเดียวแล้วก็ซื้อรสดีมาโรยโปะหน้าแล้วก็ทาตัวมันก่อนย่างนะครับ แล้วก็เอามาจัดจานแล้วก็ผักชีสองสามใบเนี่ยผมขอมาจากคุณวินนะซึ่งเขาอนุญาตแล้วนะฮะ แล้วก็มีเมล็ดข้าวโพดที่พวกเรา ได้มาจากชาวบ้านระหว่างทางนะครับเราเอามาโรยหน้า ขอ ตั้งชื่อเมนูนี้ว่า น่องไก่โรยเม็ดข้าวโพด ดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับไปไปดูคนอื่นดีกว่า
นี่คือเมนูของผมนะครับ ชื่อ รวมมิตรสารพัดของกินนะครับอ๋อส่วนที่ผมได้มาคือหนึ่งมันแดงนะครับแล้วก็ข้าวโพดจากข้างทาง ผัดชีครับผัดมาม่านะครับแล้วก็มีไข่ด้วยโอเคมันมีสารพัด ผักเลยนะครับมีดีต่อสุขภาพด้วยโอเคครับต่อไปไปดูเมนูของไบรอันนะครับว่ามีอะไร
ส่วนนี้ก็เป็นเมนูของผมนะครับผมตั้งชื่อว่าไก่ย่างผักสลัดมะนาวนะครับก็จะมีไก่มีผักสลัดมีมะนาวแล้วก็มีพริก อันนี้คือเสริมมาเพื่อความสวยงามนะเป็นดอก โอเค ก็ ประมาณนี้ครับของผมเดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูของคนต่อไปเลยครับ
และของผมก็เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ โอ้โหบอกเลยว่ามันทำง่ายๆนะแต่ผมจะเน้นประดิษฐ์ประดอยนะครับ ชื่อเมนูของผมในวันนี้ก็คือบะหมี่น้ำตกสวรรค์นะครับเหตุผลที่ต้องตั้งแบบนี้เพราะว่า อ่ามันไหลลงมาข้างบนนะครับค่อยๆไหลลงมาแล้วก็มีจุด บ่อน้ำด้วยแล้วมันก็ไหลลงไปพื้นนะครับแล้วเราก็กินไม่ได้ตัวนี้มันสกปรก <laughs> หยอกนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ กับที่เราทุกคนมาแข่งกันเดี๋ยวเราจะให้ คณะกรรมการนะครับมา ชิมดูว่า แต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงให้คะแนนของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับจะรวมๆกันและท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบของใครก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าชอบของใครของใครน่ากินที่สุดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ ให้คณะกรรมการมาชิมนะครับโดยตากล้องนั่นแหละมาครับเดี๋ยวเรามาชิมเมนูของแต่ละคนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ซึ่งของใครก่อนดี
สลับกันชิมเนาะเอาสลับกันชิมป่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เป็นเจ้าที่ป่าไม้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาไงวะ
ส่องไฟดูดิ
โอ้ เอาพี่มาไงครับเนี่ย
ก็เดินป่าแถวนี้แหละ
เอาเหรอ
ไม่เห็นทำอะไรกันลับๆล่อๆกลางคืน
พวกผมมาถ่ายทำอาหารนี่นะครับ
โอ้
ยังไงเนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โหสะดึกเลยตกใจ
โห
เอาแล้วพี่มากับใครบ้างเนี่ย
หมดเลยเนี่ย
มาคนเดียวมาทำอะไรกันเนี่ย โอ้
ก็มาถ่ายคลิปนี่นะครับ พอดีนะพี่ถ้างั้น
เดี๋ยวให้พี่เขามาช่วยเราชิมแล้วกันครับ
เรามา
ไป
มาทุกคนมีคนเห็นว่าไงไหนพี่เขาก็มาละให้พี่เขาเป็นกรรมการเลยไหม
ได้ครับเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นกรรมการชิมเลย
โอเค
พี่เขาน่าจะหิวพอดีด้วยแหละ
มา
ถือว่า
ให้พี่เขามาเป็นกรรมการเลยดีกว่า แล้วแต่เลยพี่จะกินไหนก่อน
ให้ชิมก่อนเลย
ชิมนะไม่ใช่กินหมดนะ
ที่ว่านี่น่องไก่น่ากินสุดแล้ว
โอ้โหมามา
นี่นะ
เอาของใครครับใครเป็นเจ้าของครับ
ของของผมเองพี่อันนี้อันนี้ผมทำเองพี่
โอ้โห
อ่าพี่ต้องลองชิมของผมนะครับ
แล้วข้าวโพดมาจากไหนเนี่ย
มวยมาครับ มวยมาครับ
อืม อืมอร่อยครับ
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
อร่อยอร่อย
ของผมอ่ะ
อืม
อืมสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
อันนี้ของผมเองพี่
เออ โอ้
มันต้องกินกับเอ่อผักสลัด
ผักสลัด
ครับผม
ยังไงเนี่ย
ก็หยิบชิ้นหนึ่งมาเลยครับ
แล้วก็ใส่ผัก
เออแล้วก็ อย่างนั้นแหละครับพี่
อืม
โอเคแล้วกินเลยครับ
นะครับเรา ก็ค่อยๆกินครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อย ผมคิดว่าในป่าแบบนี้จะมีเนื้ออย่างนี้นะเนี่ย
อื้อหือ
เดี๋ยวพี่ถามก่อนแล้วเรามาจากไหนกันวะเนี่ย
อ๋อผมก็มาจากแม่สอดครับ
ไม่สอด
อ๋อ
ใช่อยู่แถวนี้พี่
แถวนี้
แถวนี้ครับ
โอ้ พี่มาดึกๆนี่แหละมาทุกวัน
อืมมาของป่าแล้วครับพี่
ใช่ใช่
ที่ทำเหมือนล่าสัตว์นะ
เจ้านี่มาหาของป่า
เอา พี่มาดูเฉยๆว่ามีใครมาแล้ว
พี่ใช่เจ้าหน้าที่ไหมเนี่ยพี่
อ้าวใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแต่งตัวมาซะเต็มยศเลย
อันนี้นี่มันเหมือนชุดทหารนั่นน่ะ
ผมไม่ใช่ครับ
กลับมาก่อนพี่คุณกินกันก่อน โอ้รีบไปไหนครับเนี่ยจริงๆแล้วนะครับทุกคน เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพื่อนของเรานะครับ เป็นทหารนะครับผมอ่า
อืม
ซึ่งได้มาร่วม
พรุ่งนี้มาจากค่ายนะครับ
มา เรามากินกันเลยนะครับผม กับเมนูวันนี้
อืมอร่อยอร่อย
มาครับตอนนี้เราก็กินอาหารกันอิ่มมาก แล้วก็ต้องขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชมเราตั้งแต่ต้นจนจบ ทีนี้ก็เพื่อความบันเทิงนะครับและหวังว่าทุกคนจะไม่ดราม่านะเรื่องของเจ้าที่กรมป่าไม้นะครับเราแค่อยากให้ทุกคนน่ะ อ่ามีรอยยิ้มอ่าโอเคนะขอบคุณนะครับเพื่อนโจ้นะครับที่มารับบทเป็นเจ้าหน้าที่
ป่าไม้
เกือบเกือบเกม
เกือบเกม
ถ้าเป็นจริงถ้าเป็นจริงที่เราเกมเลยนะเนี่ย
<laughs> ชีวิตจริงนี่เกมเลย
โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับพื้นที่ป่าตรงนี้เนี่ยเป็นเขตป่าชุมชน
ใช่แล้ว
นะครับที่อนุญาตให้ อ่า อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ชาวบ้านชาวบ้านสามารถเข้ามา
ชาวบ้านเออ
หาของป่าได้
อ่ โอเคนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ
เด็กดอยอินดี้นะครับ
โอเคนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ คุณวินเบนซินก็จะ
ใช่ครับ
เปิดช่องของตัวเองนะครับ ก็รอชมได้ว่าจะมีชื่อช่องว่าอะไรบ้าง และรูปแบบของการทำคอนเทนต์เป็นยังไง นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมเลยก็คือกดติดตาม
กดแชร์
กดไลค์
กด subscribe
แล้วก็กดคอม
คอมเมนต์
ว่าช่องของใครด้วยนะครับผมโอเคบลานมีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
อ่า ใช่แล้ว
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดี
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ บ๊ายบาย